ฮัลโหล อ่ะวันนี้บางคนก็หลายคนคงจะต้อง เดินทางกลับแล้ว ไม่ใครกลับกลับ มีรอนมีเพื่อนรอน แล้วก็ แอร์แอร์หรือแอร์ไม่รู้แอร์เออดีลมอากาศลมหายใจ มันลึกไป แล้วก็ตุ๊กกับเพื่อนตุ๊กป้าสำราญกลับหมดเลย ต้อยหญิง กลับหมดเลย เอาองุ่นกลับแล้วเหรอ กำลังดีๆเลย กำลังภาวนาดีๆเลย แล้วหวังว่ารอบนี้ในการที่ <laughs> โดนลบทับจากกิเลส จริงๆนะ เราอยู่เราจะทำอะไรยังไงให้เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์หรือเปล่ากลับไปนี้ การทำใจที่จะบังคับจิตใจบางอย่างให้มันตัดให้มันขาดมันทุกข์มันเจ็บเพราะอะไร ไอ้ตัวความ ของรู้ของเราเนี่ยมันยังไม่สว่างพอเปรียบเทียบมีดของเราเนี่ยมันยังไม่ได้สว่าง ตัวเราใจเรายังไม่สว่าง ที่จะพยายามไป ทำลายอาการของจิตที่ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่ เรายิ่งพยายามจะตัดพยายามจะดับมันยิ่งทุกข์อ่ะ มันเพราะว่ามันตัดมันจะดับมันจะตัดด้วยความไม่ชอบไงด้วยความไม่พอใจ ด้วยอารมณ์ที่มันเป็นความรู้สึกว่าไม่อยากให้มีแบบนี้อยู่เลยแค่ไม่อยากเนี่ยมันก็ทุกข์แล้วอ่ะ สำคัญคือต้องมาอยู่กับความเพียร ยังไงเราก็ว่าต้องผูกใจเนอะ อยากจะหากเราอยากจะตัดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันต้องมีความเชื่อมั่นจริงๆในตัวเองก่อนด้วยนะ มันต้องเชื่อมั่นบางคนเนี่ยมาปฏิบัติมาได้ดีแล้วแต่กลับมีความรู้สึก ไม่เชื่อมั่นตัวเองมันเป็นอุปนิสัยอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าอาจจะสั่งสมมาจากวัยไหนตอนไหนในความลังเลสงสัยด้วยกันมันมีด้วยกันทั้งนั้นนะ บุญมีวาสนามีที่ส่งมาให้ถึงจุดหนึ่งที่หันมาสนใจ ใน เส้นทางนี้ในวิชานี้ที่อยากจะมาศึกษาวิชาปฏิบัติของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ แต่พอถึงจุดเดียวเนี่ยมีครบทุกอย่างยกเว้นความเชื่อมั่น ครูบาอาจารย์มีเยอะแยะเลยตำราก็มีแทบจะล้นโลกอะ แล้วก็สถานที่ก็เยอะแยะมากมายในเมืองไทย มันเยอะมากอะ เวลาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีมันยังมีอยู่ ความสติก็ยังมีได้ฝึกได้อย่างเงี้ย แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันไปไม่ถึงไหนวะนั่นแหละ ตรงจุดนี้แหละอยากอยากอยากจะตั้งปณิธานว่า แต่ละคนบางคนน่ะ มาปฏิบัติก็อยากให้เกิดความสงบจริงๆอยากให้พ้นจากทุกข์ก่อนบางคนอาจจะยังไม่ได้หวังว่าจะต้องมีดวงตาเห็นธรรมหรือจะไปมรรคผลนิพพาน แต่อยากจะมาเพื่อเนี่ยมาดับทุกข์ดับไฟดับทุกข์ในใจ ซึ่งมันเป็นหนทางที่ถูกต้องเลยในการที่จะมาวิชานี้ มาจัดการมา แก้อะไรแบบถูกทางที่สุด ดีกว่าไปกินยากรอกยาแก้อะไรสักอย่าง แก้ดับ แก้หลับ แก้ง่วง แก้วิตกกังวล แก้ซึมเศร้าอะไร แก้อะไรให้มันหลับๆง่วงๆไปอย่างเงี้ย สำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะเริ่มซึมเศร้า <coughs> ทั้งที่ยังไม่ได้จะต้องอะไร การที่เราอยากจะหาวิธีที่มันตัดความรู้สึกง่ายๆ ก็คือกินยา แก้เครียดอะไรเงี้ยนะ กินยานอนหลับ หรือว่า ไปทำอย่างอื่นเนี่ย เนี่ยมันเร็วไง แต่ว่ามันแป๊บเดียว แล้วมันก็เป็นอีก เพราะว่าตัวเชื้อโรคมันยังอยู่ ความมืดมันยังอยู่ มันก็เลยไม่ได้เป็น อะไร เราอย่างที่ว่าเราทบทวนนะ เราไปกินยาเพื่อซื้อเวลา เราไปกินเหล้าก็เพื่อซื้อเวลา เราไปปาร์ตี้ก็เพื่อซื้อเวลา ซื้อเวลาอะไร จนกว่ามันจะลืม ระหว่างเนี่ยพีเรียดเนี่ยมันทุกข์ไง โอ้ยกว่ามันจะผ่านพ้นไป ไปฟังธรรมมาเยอะว่าทุกอย่างเดี๋ยวก็ต้องดับ เดี๋ยวก็ต้องเสื่อม เดี๋ยวก็ลืมไปเอง รอเวลาอย่างเงี้ย ระหว่างรอเนี่ยเราเลยไปทำอย่างอื่น ที่มันไม่ทำให้เกิดกำไร กับจิตใจและชีวิต มันกลับขาดทุนด้วยซ้ำ เพราะว่าพอหมดฤทธิ์สิ่งที่เราไปพึ่งพาหมดเวลาแต่เชื้อมันยังอยู่ ความรู้สึกนี้หายไปเดี๋ยวมันก็มีอันใหม่เข้ามาอีก หรือบางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้หายไป เพราะอุปนิสัยเรายังไม่ได้เปลี่ยน จริงไหม อุปนิสัยก็ยังจะเหมือนกับคนเคยกินอะไรก็อยากจะไปคว้าของประเภทเดียวกันนี่แหละ ประเภทเนี้ยเอามากินอีก เอ้า เป็นอีกแล้ว แต่ก็ซื้อเวลาจนหมดเวลา จนไม่มีเวลาจะให้ต่อยอดอีกแล้ว นะ นี่เราสังเกตไหมว่าเวลาเราพูดไอ้ทางนี้มันใหญ่มาก ทางธรรมมันก็เหลือจิ๊ดเดียว มันเหลือจิ๊ดเดียวจริงๆนะ เอาง่ายๆ บางคนป่วย หรือว่ามีทุกข์เจ็บปวดเนี่ย จะบอกว่าให้มานั่งฟังธรรมอ๋อจริงมันก็ไม่เข้านะ สมมติว่าเครียดจัดเลย ไม่เข้านะ ไม่เอาไม่เอาไม่ฟังไม่ฟัง โอ้มันไม่ช่วยอะไรจริงๆ บางทีมันอารมณ์ด้านนี้มันหนักเกินไปมันใหญ่เกินไป ที่เราพูดเนี่ยเพื่อให้เอาไปทบทวน ว่าเดี๋ยวเราออกไปแล้วมันก็จะขึ้นเก่าอีก มันเคยกินอยู่แบบนี้ เคยกินของหวานก็จะกินของหวานอยู่วันค่ำติดหวานเนี่ย อะไรประมาณนี้นะลองดู ว่า ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อดับทุกข์ อ๋อ ดับทุกข์เลย ตั้งใจอยากจะมาดับทุกข์ในใจ สามสี่วันดีขึ้น เพราะมันห่างไกลกับสิ่งเก่าๆที่จากมา แต่พอเรากลับไปที่เก่าๆ พลังงานธาตุที่ทางจิตใจที่เรามีอารมณ์ฝังเอาไว้อยู่ในอบอวนอยู่ในห้องนอนอันเศร้าหมอง หรือในบ้าน หรือในที่สถานที่ที่มันซ้ำซากจำเจกับอุปนิสัยที่เราฝังสมไว้แล้วก็เป็นพลังงานธาตุ พูดอย่างนี้ฟังรู้ไหมมันเป็นกลิ่นเนี่ย เหมือนเอาปลาเค็มไปตั้งอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องนอน กลิ่นปลาเค็มทอดตั้งไว้ อยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วเราออก เราเอาเอาปลาเค็มออกไปแล้ว เราออกไปข้างนอกมุ้งออกมาเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นปลาเค็มเว้ยดีจังเลยดีจังดีจังดีขึ้นดีขึ้นไม่จดจำแล้วรสชาติปลาเค็มกลิ่นปลาเค็มไม่นึกไม่คิดถึงแล้ว สุดท้ายพอกลับไปห้องมันยังถูกปิดอยู่ไหมกลิ่นปลาเค็มยังมีอยู่อวนๆพอมีอวนๆปุ๊บเป็นความรู้สึกที่มันกระตุ้นสัญญาความจดจำได้ของเราความมันหดหู่อีกเห็นไหมนึกออกไหมเนี่ยมันกระตุ้นกันอย่างนี้ เขาถึงเรียกว่าพลังงานของสถานที่ก็เลยสำคัญ ใช้คำว่าพลังงานการที่ต้องมีสถานที่ทางจิตวิญญาณหรือการฝึกฝนจิตใจมันก็เป็นของสำคัญเหมือนกัน เพื่อที่มาล้างมันมาเอามาล้างแต่พอกลับไปแล้วทำไงทีละ มันอวนๆอยู่ไปไปเปลี่ยนสถานที่ไปเปลี่ยนบ้านไป อันนี้พูดสำหรับคนที่ประสบปัญหาอะไรบางอย่างแบบนี้ พอกลับไปแล้วมันทำให้จิตใจเนี่ยมันตกไปสู่ความเศร้าหมอง หรือว่าไปอวนอยู่กับ กระแสจิตอารมณ์ของตัวเองเนี่ยที่มันฝังเอาไว้ตามหมอนตามที่นอนตามอะไรอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนพลังงานธาตุ เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาให้รู้ว่าเราเป็นการเจตนาแล้วเป็นการสร้างเจตนาว่าเราจะตั้งต้นตุชีวิตใหม่ จริงๆตั้งจิตใจของเราขึ้นใหม่จริงๆมันช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ ถามว่ากลิ่นปลาเค็มนี่มีตัวตนไหม เออไอ้คำว่าเป็นไม่ใช่ตัวตนแล้วทำไมมันมี กลิ่นปลาเค็มอ่ะปลาเค็มมันออกมาแล้วเคยได้กลิ่นปลาเค็มไหมมันเป็นโอ้โหมัน อบอวน มันถ้าเออกลิ่นปลาเค็มตัวปลาเค็มแต่ละแต่แต่ละชนิดเนี่ยมันมีกลิ่นเฉพาะของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของปลาเค็มเขาเรียกว่า อารมณ์ของมัน อาการของมัน เป็นแบบนั้นอารมณ์ของปลาเค็มเปรียบเทียบนะลักษณะอารมณ์อาการสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวมันมีลักษณะเฉพาะของมัน มันอ้วนนะกลิ่นมันก็มีก็เหมือนกัน ความรู้สึกความจดจำของเราก็คล้ายๆกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีวิธีการที่จะรับมือกับมัน มันก็ยังทวนกลับมาให้เรา ทวนกลับมาจากตัวเองนั่นแหละที่ยังมีเชื้อหรือเศษที่มันเป็นความจดจำ ของทั้งทางด้านสมองร่างกายแล้วก็จิตใจ มันอยู่ร่วมกัน ทำไมบางคนที่ขี้โกรธมากๆมากๆโกรธมากๆเกลียดรุนแรงเนี่ยพอมีสะสมแบบนี้ไปหน้าตาเขาเปลี่ยนรูป ลักษณะสันฐานร่างกายสภาพหน้าตาก็เปลี่ยนไปตามจิตใจ รูปสมองก็เปลี่ยนมีความสภาพเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าจิตใจสำคัญ จิตใจของเราที่มันมีความสว่างบริสุทธิ์นี่ อยู่ตรงไหนสิ่งนั้นก็สะอาดมันก็เปลี่ยนไปด้วย แต่หากจิตใจหนักหน่วงสกปรกมีแต่กิเลสชุ่มฉ่ำไปหมด เศร้าหมองหม่นหมองเนี่ยไปอยู่ตรงไหนทั้งตัวเราทั้งคนอื่นมันก็รับพลังงานนี้ไปด้วยกันแล้วมันจะมันจะไปต่างอะไรกับร่างกายเรา ที่มันรับรู้กันและกัน ใช่ไหมแต่อะไรเนี่ยที่จะเป็นตัวแยกให้เกิดความแยกแยกกันออกมาก็คือสตินี่แหละ สติสัมปชัญญะที่มันตื่นเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นคุณสมบัติที่จิต จิตใจของเรานี่มันเป็นอะไรที่ เห็นเป็นความว่างไปหมด ทุกอย่างเป็นสภาพที่ว่างไปหมด คำว่าว่างในที่นี้ก็คือ ไม่มีอะไร ดินน้ำไฟลมบุคคล สมมติว่าบางคนมีความรัก หรือบางคนมีความชังกับใครสักคน เราไปดูตัวเขา เราไปมอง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  เออ ทำไมเราไปมีความรู้สึกกับเขา เพราะกลิ่นของเขามันโชยออกมา ยกตัวอย่างไม่ชอบกลิ่นปลาเค็ม แล้วเราก็จดจำว่าเราไม่ชอบกลิ่นนี้ พอโชยออกมาเขาไม่ชอบอีก แล้ววิธีการมันทำยังไง เออ เราก็อยู่กับความรู้สึกตัว อย่าไปสนใจกลิ่น แล้วเราก็ลืม ยกตัวอย่างนะ แต่เราก็ลืม เพราะไอ้คำว่าลืมนี่คืออะไร ก็คือพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าสัญญานั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อ๋อ ที่มันอยู่ในใจเราได้เพราะมันยังจดจำเรื่องนี้อยู่ ทั้งหมดมันอยู่แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย ภายนอกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไม่มีใครนั่งอยู่กับที่ตลอดเวลา โดยไม่เปลี่ยนท่าทาง หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ใจของเราที่มันทุกข์อยู่หรือว่ามีอะไรอยู่ มันมาจากจิตที่มันยังนึกคิด นึกจดจำกับความรู้สึกที่มีอยู่ ถ้าเราตั้งสติ พอมีความรู้สึกตัวมีสติขึ้นมา ลองเห็นดูสิ มีนอกจากรู้แล้วก็คืออารมณ์ความคิดและความจดจำ มีอยู่แค่นี้จริงๆ โอ้แต่ว่าเราจะยังไงก็รู้สึกอยู่กับพุทโธไว้เพื่อจะทำการแยกออกมา แยกจิตใจที่เราจะยินดีจดจำทุกข์อะไรเหล่านี้ออกมาอยู่กับสิ่งอื่นแทน คล้ายๆกัน มันเป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าอยู่กับสิ่งนี้ให้นานพอนานพอนานพออย่างที่พูด อันนี้พวกนี้มันก็สลายไปอยู่แล้ว แต่มันอยู่อย่างมีคุณค่า มีประโยชน์มากกว่าไปซื้อเวลา หรือไปทำอะไรอย่างอื่นเพื่อให้มันลืมเรื่องนี้ไป ไปซื้อเวลาให้มันลืมเรื่องนี้ไป มันจะได้หายจากเรื่องนี้ไป แล้วมันไม่ออกดอกออกผลไง แต่หากเรามาฝึกเนี่ย ทุกนี้มันกลายเป็นของ ทำให้จิตเจริญแทน นอกจากว่าทำให้จิตเสื่อม ไม่ทำให้จิตเสื่อมโทรม ไม่ทำให้สติปัญญาเรา ยิ่งด้อยลอยหลอไปตามความแก่ แล้วยิ่งพวกเราอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย สภาพของธาตุเนี่ยมันจะเสื่อมลง อารมณ์อาการของจิตใจที่นะฮึกเหิมมีกำลังสดชื่นไม่ค่อยมีตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกถึงความตายแล้วเนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่า เอ้ยทำไมเราหดหู่เรากังวลความกลัวตายมันเข้ามาเกาะกินเป็นขณะขณะ ว่าเราใกล้แล้ว แต่เราจะสามารถทำไอ้ความทุกข์เหล่านี้ให้เห็นเป็นธรรมหรือว่าทำหลุดพ้นได้ยังไง ก็ใช้วิชาพุทธเจ้าที่ว่าจงอยู่กับมรณานุสติไปเลย เอาตรงนี้เอาความรู้สึกที่เรามีอยู่เนี่ยเราเป็นวิชาใจ เป็นวิชาการปฏิบัติไปเลย ในเมื่อกลัวตายก็พิจารณาอสุภะ เอาให้มันแบบ จนรู้ไหมอสุภะเนี่ยที่เราสร้างรูปขึ้นมาจากจินตนาการก็ตาม การเห็นตัวเองเป็นตามอสุภะศพตาหูอะไรปฏิกูลต่างๆ หรือว่าโครงกระดูกบางคนถนัดกับการพิจารณาตัวเองเป็นโครงกระดูกทำให้มันชำนาญไปเลย เราก็ปักใจเราไว้เลยว่าเราจะเอาวิชาอสุภะเอาวิชามรณานุสติของพระเจ้าเนี่ย มาเป็นอารมณ์ เอามาฝึกจนว่าเห็นภาพเลยหลับตาเห็นเลยว่าตัวเองเป็นโครงกระดูกเท่าฐานเหมือนม้างกายอย่างนี้ โหมันชำนาญแค่คล่องเราจะเก่งวิชานี้ เราจะต้องทำวิชานี้ให้เกิดความชำนาญที่สุดเลยถ้าเรียกว่าเป็นพวกวงการจอมยุทธในหนังจีนนะเขาก็จะมีแบบพวกพวกเก่งมีดสั้นเก่งทวนเก่งหอเก่งธนู นะบางคนขี่ม้าเก่งเพราะว่าอะไรก็ว่าไป เราก็จะเอาวิชานี้ก่อนเราถนัดอันนี้เราเอาแบบนี้ แล้วมันก็เป็นเครื่องระลึกทำให้จิตใจยกตัวอย่างมันก็จะรู้สึกถึงโอ้มันเป็นอย่างนี้จนชำนาญเห็นตรงนี้ชำนาญแล้วพอไปมองใครอุ้ยมันก็ชำนาญเห็น เห็นทั้งหมดตับไตไส้พุง เห็นหมดเลยไหม มันเห็นอยู่ในใจ เนี่ยจิตเนี่ยมันสร้างรูปให้สามารถระลึกให้เห็นแบบว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปตรงนั้นแต่อยู่ตรงนี้แต่พิจารณาไตร่ตรองจนรู้สึกว่ามันไปที่นั่นได้ โอ้เนี่ยนะควักลูกตาปึ๊บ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 อ่าบางคนเห็นรูปร่างหน้าตาดีก็ควักเลยควักดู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 ปฏิกูลอยู่ในใจเราดูดูดู ตับไตเรามีกระดูกมีอะไรมีมีพังผืดมีอะไรเหมือนกับเรามีอุจจาระปัสสาวะเออทุกคนมีเหมือนกันแหละเราก็ดูของเราเป็นไงทำจนว่าจิตมันลืมเรื่องอื่นไปเลย ไออารมณ์ความกลัวความอะไรต่างๆบางครั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าสักวันเราตายแต่เรายังทำใจเรื่องนี้ไม่ได้ เรายังไม่สามารถมีจิตใจที่หลุดพ้นจากความยึดมั่นในกาย และเรายังไม่รู้ว่าอันไหนมันเรียกว่าชีวิต ถ้าแยกออกมาตามภาษา ง่ายๆตาหูจมูกลิ้นกายใจเนื้อหนังมังสาที่เปลี่ยนเป็นธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุโดยมีจิตวิญญาณก็ไปซ่องเสพอาศัยเพื่อการรู้เห็นและปรุงแต่งยึดถือ มันก็มีอยู่แบบนี้ พอเราพิจารณาไปแยกออกมาว่าแยกมันก็ไม่มีชีวิตแล้วแยกธาตุออกมา แยกลมออกมาเป็นกองเลย ผมขนเล็บฟันหนังอวัยวะต่างๆแยกมาอีกกองเลยอันไหนชีวิตน่ะ เอาแยกจิตวิญญาณนะถ้าว่าจิตเอาแยกออกมาอีก ที่ว่าเป็นจิตวิญญาณแยกออกมาอยู่คนละส่วนไม่เอาประกอบกันมันไม่มีคำว่าชีวิตเลยใช่ไหม ในเมื่อมันไม่มีชีวิตแล้วเอาอะไรมาตาย ไอ้ความตายความกลัวเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ความจริง ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร เอาถ้าอย่างนั้นแล้วเรายังกลัวตายเพราะอะไรเพราะเรากลัวว่าจะไม่รู้สิ่งที่เรารับรู้อยู่ ที่เรารู้สึกว่ามีชีวิตอยู่เพราะว่าจิตใจของเรารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอายตนะทางเนี่ยรูปรูปต่างๆเนี่ย เรายังรับรู้ลมได้ยังเห็นภาพต่างๆแล้วรู้สึกเรารู้สึกว่ามีตัวเราในโลกนี้อยู่ แล้วเราก็กลัวการที่รู้สึกว่าจะไม่มีเราอีกต่อไปถ้าเราตาย เห็นไหมเป็นความรู้สึกอีกแล้ว แต่ว่าเวลาหลับถ้าไม่หลับก็ทุกข์นะขอขอหลับสนิทแบบไม่รู้สึกอะไร เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะยังยังฟื้นได้อยู่ พรุ่งนี้ยังจะมีอยู่ ยังรู้มันรู้ตัวว่ามีอยู่ ยังรู้สึกว่ายังรับรู้อะไรได้อยู่มีชีวิตอยู่แต่พอบอกว่ากำลังจะตายอุ้ยมันจะต้องสูญเสียสูญเสียสัมผัสอายตนะเหล่านี้ไปนั่นเอง แล้วก็คนที่เรารักเราผูกพัน จริงป่ะ แต่ถ้าจิตใจเราไม่ผูกพันแม้กระทั่งร่างกายเรา รู้แล้วว่าไม่มีอะไรถ้ามันประกอบกันถึงเรียกว่ามีชีวิต อ๋อเราผูกพันกับชีวิตเรานี่แหละ พอเราผูกพันกับชีวิตแล้วโดยจิตนะถ้าจะว่ากันเป็นทางปรัชญาก็ว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าต้นอะไรของใจของเราเองนี่ มันก็มีความป่วยแล้วโดยเฉพาะเอเลี่ยนในตัวเราเนี่ย ก็คือสารสมองนี่แหละที่มันมีสารสื่อประสาทสารสั่งการอะไรสารพัด ที่จิตเราไม่สามารถไปควบไม่มีสติสัมปชัญญะที่จะเข้าไปควบคุมและอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ มีอิทธิพลเหนือมันไม่ได้ มันไม่สามารถมีอิทธิพลหรือมีบารมีอะไรที่จะอยู่เหนือสิ่งนี้ได้ก็คือกายของเราทั้งหมด และจิตที่เข้าไปรับรู้สัมผัส ที่เรียกว่าขันธ์ห้านั่นเองแต่ตัวจริงๆที่ไม่รู้อะไรตัววิชาที่ยังไม่ ว่าง ยังไม่เป็นธรรมธาตุที่รู้โดยค่ะ ไม่มีความเป็นตัวเราแล้วไม่มีตัวไม่มีตนอะไรเข้าถึงธรรมธาตุ ความบริสุทธิ์ว่างสะอาด มันยังเข้าไม่ถึงตรงนั้น เราก็เลยยัง ไปต้องยึดสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดการรับรู้ สำหรับคนปฏิบัติธรรม นี่ว่าพอเรารับรู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราสิ่งเหล่านี้มันจะมันเกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้ มันเลยต้องฝึกกับทุกข์นี่แหละ อย่างที่เราพูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าทุกขาปฏิปทา เอาทุกข์เนี่ยเป็นที่ตั้งของสติไปเลยถ้าหากว่าเราจะพยายามไปหาแต่ความสุข อย่างเดียวมันก็ ไม่เห็นทุกด้าน ไม่เห็นต้นเหตุของมัน ไม่เห็นสมุทัย ประมาณนี้ แล้วว่าอ่ะคราวนี้ ถามว่าถ้าเรามีความสุขแล้วเราจะปฏิบัติได้ดีขึ้นไหมก็ยิ่งดี คนที่แบบว่าทุกข์นี้มันดับไปได้แล้วมันลืมไปแล้วโอ้ตอนนี้จิตใจสบายดีมากเลยอยากไปปฏิบัติธรรมอันนี้ดีเลยให้รีบมาเลย เพราะว่าสภาวะมรสุมมันสงบตัวแล้วแต่ต้องหาว่าต้องมีมรสุมมันไม่ไหวก็ต้องมาฝึกเหมือนกันก็จะสามารถดับทุกข์ได้ แต่หากว่าทุกข์นั้นดับไปแล้วแล้วเราก็เลยอู้สบายแล้วไม่ต้องไปแล้ววัดไม่ต้องไปฝึกแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทุกข์ใหม่มาแทนคือมรสุมมันเวียนไปเวียนมาอยู่แล้วเพราะเรายังเป็นผู้ สร้างอยู่ เรายังสร้างมันขึ้นมาอยู่ จริงไหม แต่พอมันทุกข์มันดับไปได้แล้วทุกข์ดับแล้วเรายิ่งต้องรีบมาฝึกเลย เพราะว่ามันพร้อม ที่จะทำให้สงบเร็ว ไม่เกิดเวทนาแรงกล้าเกินไป ไม่หนักเกินไปไม่ต้องแบกหามอะไรมา กว่าจะปลดได้ พอเราปลดไปได้เรารีบมาเลยนะรีบมาเดินจงกรมทำสมาธิมาฝึกมาสร้างสมกุศลบารมีให้ใจของเราอยู่เหนือขันธ์ทั้งห้า ให้อยู่เหนืออาการของกายกับจิตที่มันจะลากเราไปด้วยความไม่รู้ไอ้คำว่าอวิชชาเราฟังกันมามากเลย ก็คือมัน มันไม่รู้เลยเหมือนอย่างบางคนเออยังพุทโธอยู่ในหัวพยายามจะบีบบังคับจิตให้ไปคิดพุทโธอยู่ในสมอง เพราะว่าไม่เข้าใจในหลักการ แน่นอนไอ้ความคิดแบบนี้มันจะอาจจะไปคิดไต่ตองคนที่ยังไม่มีสติสมาธิตั้งมั่นใจยังไม่รวมเป็นใจเดียว มันก็ยังเป็นธรรมดาที่จะไม่มีตรงนี้เลย ยกตัวอย่างน้ำหนึ่ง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 กระมังอะไรง่ายๆถูกเทลงไปที่ลานนี้ หายไหม น้ำหนึ่งกระมังใหญ่ๆถูกเทลงไปที่พื้นศาลา มันใช้งานไม่ได้นอกจากแค่พื้นเปียกเฉยๆมันเอาไปล้างอะไรก็ไม่ได้ แต่หากว่าเราไม่เทลงไปเรารวมให้มันอยู่ในกระมัง มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่า มันไม่กระจัดกระจายแตกกระสานซ่านเซนไปตามพื้นผิวที่เป็นระนาบแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกก็คือเหมือนเรารวบรวมน้ำเนี่ยที่มันไหลเอิบอาบไปทั่วให้มาอยู่ในกระมังก็เรียกว่ารวม พอรวมปุ๊บมีอะไรก็มาตักราดเลย รวมปุ๊บมีอะไรก็มาตักราดเลยแต่ว่าถ้ามันถูกแผ่ออกไปมันจะเอาขันตักได้ไหม ไม่มีอะไรมันมีแค่ทำให้เปลี่ยนได้เฉยจริง ก็มันก็เหมือนกับว่า ใจจิตใจเรานี้ก็แค่มีหน้าที่แผ่ซ่านไปตามอายตนะ ให้ทุกข์เฉยๆเหมือนกันไม่มีอะไรเลย จนตาย จริงไหมคุณออส เปรียบเทียบให้ฟังนี้ชัดเจนเนาะพอจิตเรารวมแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เข้าถึงจิตที่มันรวมเป็นเอกคตาจิตมันจะตั้งมั่นมาก ไม่หวั่นไหวเพราะว่า มันเชื่อมั่นในความเพียรของตัวเองแล้ว ต้องปฏิบัติจนกว่าที่เราจะเชื่อมั่นในความเพียรของตัวเองว่าความความเพียรของเราเนี่ยมันตั้งตัวแล้วมันแข็งแรงแล้วจริงๆเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกขนาดนี้เราจะมีความเชื่อมั่นมั่นใจ ในพระธรรมยิ่งขึ้น ในการปฏิบัติของตัวเองยิ่งขึ้น มันโอ้มันคือความหวังใหม่ของชีวิตเลย หวังแบบนี้มันหวังจากการที่เรารู้ว่าเราละอะไรได้หมดแล้ว เราอะไรเข้ามานี่เราโอ้ยเราไม่หลงไปแล้วต่อให้จะมีความชอบมีความมองกันแล้วรู้สึกดีมันก็ไม่หลงอ่ะแป๊บเดียว รู้เราไม่เอาไม่เอาแต่ถ้าใครจะไปมรรคนี่จะไปมรรคไปผลนี่ไม่เอาเลย มันเหลือแต่ความเมตตาที่มีต่อกัน ในความเมตตาถ้าเป็นความรักมันก็เป็นรักแบบเมตตา ให้เขาได้ดีหรือไปดีหรือจะหลุดพ้นไปเลยสนับสนุนเลย เพราะว่ามันก็ไม่มีใครเป็นของใครอยู่แล้ว แต่เอาคนที่เราผูกพันที่เราเจ็บปวดไม่อยากให้เขาเป็นของคนอื่นสู้เป็นของพระธรรมไปเลยดีกว่าพูดฟังนี้เก็ตนะ นะสนับสนุนเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะได้ไม่ต้องไปเจ็บแค้นว่าไปเป็นของใครไงเออเขาให้เขาทำตามเขาเลยให้เป็นคนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไปเลย ดีไหม อันนี้ดีเนาะมันเข้าใจวิธีการเปลี่ยน เบนความคิดนึกแทนที่จะต้องไปทุกข์สู้สนับสนุนกันทางนี้ดีกว่า มาทำทานรักษาศีลไปด้วยกันดีกว่าปฏิบัติธรรม มันก็ยังเป็นอย่างนี้แต่หากว่าเกิดบุญสอบเคราะห์ มันส่งผลให้จิตใจเราตื่นขึ้นก่อนเราก็สบายก่อน ใครยังอยากทุกข์อยู่กับความกับอุปนิสัยทุกข์ไปวาสนาคำว่าวาสนาคืออุปนิสัยนั่นเอง บุคคลนี้มีวาสนานิสัยอย่างไรใช่ไหมสังเกตไหมเป็นคนมีวาสนาคือบุคลิกภาพลักษณะนิสัยจิตใจ ที่มันจะสร้างเสริมว่าคนเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปเขาเรียกว่าวาสนา บางคนมีบุญแต่ไม่มีอุปนิสัยวาสนาบุญดีสุขสบายแต่ไม่มีอุปนิสัยวาสนาที่จะเป็นอะไรในทางที่เราเจริญไปในด้านจิตใจหรืออะไรอะไรอย่างหลายๆอย่างต่อไป บางคนมีความคิดมีความอยากอยากจะทำหน้าที่อันสำคัญยิ่งใหญ่แต่อุปนิสัย เห็นแก่ตัวคับแคบมันก็ไปไม่ได้ไง ไม่ฟังใครไม่ไม่เอื้อ แล้วก็เป็นคนโลเลหล่อแหละ มันก็เป็นอุปนิสัยวาสนาที่ทำให้เขาไม่มีเรื่องนี้ขึ้น วาสนาน้อย เห็นป่ะแต่บุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำก็คือเป็นทาน ศีลอะไรพวกนี้ อะไรที่มันจะทำให้เรามีศักยภาพหรือว่าอุปนิสัยวาสนาที่ใครมองใครเห็นแล้วก็ ต่อให้ไม่สวยไม่หล่อไม่ smart ไม่ไม่รวยแต่เรามีอุปนิสัยวาสนาคือ character หรือบุคลิก ที่มันมาจากหัวใจที่ฝึกดีแล้วยังไงก็ไม่เหมือนกัน จะดีกว่าคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามหรือหล่อเหลาด้วยซ้ำไป เพราะอะไรคนเรามนุษย์เรามาสื่อสารด้วยความรู้สึกอยู่แล้ว รู้สึกอยู่กับคนนี้แล้วอบอุ่นจัง ทั้งที่ไม่หล่อทั้งที่ไม่สวยรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วสบายใจอบอุ่นนะฝากชีวิตเลยรู้สึกพึ่งพาทางจิตใจได้ นึกออกไหมแต่บางคนเนี่ยมีทุกอย่างแต่ว่ามันเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้ใครไม่ได้เลย มันก็ขาดเสน่ห์ตรงนี้อาจจะพูดแบบโลกๆนะ แต่ว่าตรงนี้จะมีไม่มีก็ไม่สำคัญเราขาดธรรมะไม่ได้ดีกว่า แต่ถ้าใจของเรามีธรรมต่างหาก มันเป็นที่ยึดเหนี่ยว นะแล้วมันก็ไม่เสื่อมไม่แก่เมื่ออะไรที่ได้อริยทรัพย์มาครองใจของเรา เรามีของของตัวเองแล้ว ของข้างในก็คือ เรามีอะไรที่มันประเสริฐกว่าสิ่งที่เคยมาอะไรกัน เมื่อไหร่ที่ปฏิบัติมันจะไม่ต้องมานั่งดูถูกดูดูตี้หรือดูถูกอะไรตัวเองไม่มี สิ่งภายนอกมันวัดกันไม่ได้ ค่าของหัวใจมันวัดกับวัตถุหรือตัวตนบุคคลเนื้อหนังมังสาไม่ได้เลย คุณธรรมของหัวใจเนี่ย แล้วคุณธรรมมันตั้งแต่คุณธรรมของ ผู้ที่ปฏิบัติในทานศีลภาวนาหรือจนเจริญในมรรคผลตั้งแต่โสดาบันบุคคลขึ้นไปจนถึงขั้นสุด คือสิ้นสังสารวัฏ อันนั้นยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ย ไปเลือกเอา ว่า อย่าไปดูถูกตัวเองว่าจะปฏิบัติไม่ได้เมื่อไหร่ที่เราทุกข์ได้เราก็ดับทุกข์ได้เหมือนกันถ้าเรารู้วิธี แล้วบางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่นแล้วพอเป็นนักปฏิบัติดีขึ้นดีขึ้นมันจะทุกข์เพราะว่ายังมีความไม่รู้แจ้งในการปล่อยวาง เรื่องของอารมณ์และจิตใจความรู้สึกและการปรุงแต่งเท่านั้นเอง มันจะเริ่มย่อเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่มันเข้มงวดขึ้น เราอย่าตายใจนะสำหรับคนที่ปฏิบัติได้ดีๆแล้วอย่างนี้ ว่าเฮ้ยมันรู้สึกอย่างนี้ขึ้นนะมันจะ ยิ่งสติปัญญาเท่าทันละเอียดมันก็จะมาดัดหลังเราทีหลังเสมอ ความหลงคือไม่รู้การที่รู้ไม่ทันมันจะต้องมีครูบาอาจารย์ ที่จะดัดหลังตัวเองเหมือนกันเข้าใจป่ะมันถึงได้ว่าสำคัญว่ามันลงใจหรือว่าเชื่อมั่นในกันและกันจริงหรือเปล่า มันจะมีอะไรของมันนะไม่ว่าจะเป็นอุบายวิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันว่าเชื่อมั่นในลูกศิษย์ไหมว่าลงใจต่อกันจริง แล้วมีการขนาบหรือใช้วิธี อุบายหรืออะไรก็ตามเพื่อมีแต่ความหวังดีทั้งนั้น แต่บางคนมีวาสนาต่อกันไม่มากก็เลยต้องพลัดพรากจากกันไปด้วยความอำนาจอัตตาทิฏฐิ ที่ ยังอยากจะ ปกป้องกิเลสของตัวเองไว้ ให้ให้มันพอใจในกิเลสนี้ กิเลสมันจะหลอกให้เราพอใจสิ่งนี้ที่ไม่อยากให้หลุดจากมัน เราไม่อยากมันไม่อยากให้เราออกไปจากมันอันนี้เรียกว่ากิเลสมาร ที่มันกลัวมากเลยกลัวว่าเราจะปล่อยมันกลัวว่ามันเราจะอยู่เหนือมันจนได้ กลัวจะรู้กลัวจะเห็นมัน นะ แม้กระทั่งสัญชาตญาณเนี่ยก็สร้างก่อความไม่รู้ ของความเป็นสัตว์หรือมนุษย์ ความรักตัวกลัวทุกข์ ความยึดมั่นในความ มีของตัวเอง หวงไว้อะไรไว้รักษาไว้อะไรไว้สภาพสังขารร่างกายอะไร เมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติจนรู้ว่ากายก็ส่วนจิตหนึ่งก็ส่วนหนึ่งมันจะโดนร่างกายเนี่ยธรรมชาติของสังขารร่างกายเนี่ยมาหลอกยาก นึกออกไหมคือสัมผัสทั้งหลายที่มันเข้ามา ไม่ว่าเราจะไม่ต้องไปแยกหรอกว่าไอ้นี่สมองทำงานเอาใจของเราเป็นหลักเอาตรงนี้ก่อนสามสี่ขั้นตอนรู้สึกตัว รู้อยู่กับลม ผูกจิตด้วยพุทโธ ไว้อยู่อย่างนั้น แล้วก็ ทุกอย่างที่เกิดมีไตรลักษณ์อยู่ท่ามกลางเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมมีสภาพเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งสิ้นเลย เราเห็นและเข้าถึงมันด้วยหัวใจ ตอนแรกอาจจะเข้าถึงความคิดก่อน ยังไม่เก็ตอ่ะแต่อยู่ไปอยู่มามันเห็นมันดับไปจากใจ มีความสงบมากขึ้นมันจะเริ่มแล้วว่าใจของเราเริ่มรับสัมผัสกับธรรมะกับธรรมที่มีอยู่ภายนอกและธรรมที่เกิดขึ้นภายใน ธรรมที่อยู่ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสบุคคลตัวตนเราเขาวัตถุทั้งหลายที่เคลื่อนมาสัมผัสเจอกัน เราเห็นก่อนเลยโอ้มีสภาพที่ไม่เที่ยงแท้มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ด้วยกันทั้งสิ้น กลับมาอยู่ที่ใจ ใจเรา ที่รู้สึกอะไรขึ้นมา เห็นเลยว่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ท่ามกลางความรับรู้นี้ทั้งสิ้น ยึดไม่ได้ เข้าใจไหม คนที่จะเห็นอย่างนี้ชัดคือผู้ที่มีสติสัมปชัญญะตื่นมั่นคงแล้ว รู้แล้วว่ายิ่งทำอย่างนี้ยิ่งเห็นแล้วว่ากายของเราก็ส่วนหนึ่งจิตของเราก็ส่วนหนึ่งจริงๆปัญญาที่จะพิจารณาไป เห็นจิตในจิตก็ยังชัดเจนแจ่มแจ้งชัดมากเลย แต่มันก็จะมีตัวหลงไปตามลำดับภูมิจิตนะนะมันก็จะละเอียดขึ้นนะอันนี้ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ที่มีประสบการณ์แล้ว การอนุโมทนาสาธุกับคนที่ยังอยู่ปฏิบัติต่อไปและบางส่วนที่จะต้องเดินทางกลับ ก็ขอให้เอาข้อธรรมเอาสิ่งที่ตัวเองประพฤติปฏิบัติเอาไปทดสอบใช้ แล้วไปฝึก อยู่กับชีวิตของตัวเองให้อยู่กับชีวิตจริงเนี่ย ชีวิตจริงมันคืออะไร เราอย่าไปอยู่กับที่เราไป เรารู้หน้าที่ของเราบางคนมีงานแตกต่างกัน เรามีงานที่บางคนต้องอยู่บน on spot หรือว่าอะไรแบบนี้เราต้องรู้นี่มันยังไม่ใช่ชีวิตจริงมันคืองาน ออกจากหน้าที่นี่คือชีวิต ที่เราต้องรู้จักเอาการปฏิบัติมาใช้กับชีวิตจริง ที่ไม่มีอะไรมากกว่าทุกข์เลยมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่มันเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นเมื่อไหร่เราดับทุกข์ได้ก็เหลือแต่ความสุขที่แท้จริงแต่ความสุขทางโลกมันไม่เที่ยงแท้ไม่ใช่ตัวตนเพราะว่ามันจะมีก็ต่อเมื่อยังไม่มีทุกข์อื่นมาปรากฏเท่านั้นเอง จริงไหม แค่นั้นนะอนุโมทนาสาธุ อ่าคนอื่นที่อยู่ก็ไปปฏิบัติต่อ